ชาวโลกที่โคตรโศกโรคกันทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับนะวันนี้ก็อยู่กับผมนะครับอนิเมะ เอ ดับเบิล อี นะ ก็นะครับวันนี้ผมก็จะมาแจกเกม ดีมอดอะไรเนี่ย ผมก็ลืมชื่อเหมือนกันนะ ก็คือมันจะเป็นแบบว่าเป็นมอดเกมดาบพิฆาตอสูรนะครับ จะเป็นยังไงนั้นไปดูในเกมกันเลยครับ เอาละครับผมก็ภายในเกมก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็จะมีแบบว่า กราฟิกผมว่าก็ไม่ได้แย่นะ ลิงก์อยู่ใต้คอมเมนต์นะ ผมจะทำลิงก์ไว้ให้นะ เรามาดูการฟันธรรมดากันเลยฮะ จะฟันแบบว่าสามทีแล้วก็กลับเป็นท่าเดิมนะครับ แล้วก็ปุ่มกระโดดนะ ก็จะเป็นแบบว่าคล้ายๆเกมไททันนะฮะ มีปุ่มกระโดดนะ แล้วก็ถ้าเรากดตัวดีจะเป็นการตีลังกานะ เนี่ย แล้วก็รูป รูปหมัด รูปหมัดสีแดงเนี่ยจะเป็นท่าไม้ตายนะ ครับ เดี๋ยวเราตัดไปตอนที่เราไปหาอสูรกันเลยนะ เอาละครับทุกคน ผมก็ถึงตัวอสูรกันแล้วนะ ตัวอสูรตัวของตัวอสูรก็คือมันจะเป็นตัวคล้ายๆซอมบี้นะครับ จะเป็นตัวแบบนี้เลยนะ แล้วก็กด แล้วก็กดรูปหมัดสีแดงอะนี่ครับ ก็หัวขาดนะ ก็ตายไป ภาคที่ผมแจกก็จะเป็นภาค ภาคทันจิโร่นะ อีกภาคหนึ่งก็จะมีภาคเซนอิตสึนะ โอ้ นี่ไงครับ อสูรเกิดอีกแล้ว เดี๋ยวผมจะไปหาอสูรกันเลยนะครับ คืออสูรเกมนี้ก็คือมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ ก็กำลังเป็นเวอร์ชั่นทดลองอะนะครับ ก็แบบรอให้เกมเขาพัฒนาต่อไปนะ โอ้โห ตัว ตัวอสูรตัวนี้ตัวใหญ่นะ หัวโล้นด้วย นี่ไงครับทุกคน มันก็จะเหมือนแบบว่าเอเลี่ยนผสมซอมบี้อะนะ
お前はもう死んでいる。何？
เฮ้ย ตัดหัวนะ เดี๋ยวอีกภาคหนึ่งผมจะแจกเป็นภาคเซนอิตสึนะฮะ ภาคนี้เป็นภาคทันจิโร่นะ ภาคนี้ก็จะมีแบบว่ากลางวันกับกลางคืนนะครับ ผมจะไปจัดการอสูรให้อีกตัวนะ โอ้โห กลางคืนแล้วอ่ะ ข้างหน้าเราก็จะเป็น โอ้ อสูรอยู่ในหมู่บ้านเลยนะ โคตรเจ๋งอะ ไม่เปิดไฟกันเลย น่าจะเป็นอสูรตัวอยู่บนหลังคานะ โอ้ ตัวสีแดงนะ มันโด-มันกระโดดลงมาแล้ว นี่นะ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ บ๊าย